ฉันยังมีสถานที่ในโลกนี้ที่ฉันเรียกว่าบ้านได้อยู่ เอเลน ฉันจะทำอะไรก็ได้
私は何
ตราบใดที่นายยังคงอยู่กับฉันเอเลนชียืนันเธอคาลาโตริโนเติมแก๊สก่อนนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าแก๊สนั้นสำคัญต่อชีวิตผมมาก ฉันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่มีเธอนะแก๊สจัง
กวนตีนขมับแม่
เมียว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 ความเดิมตอนที่แล้ว ทีมที่ สามสิบสี่ ที่ประกอบไปด้วยอามิน มีน่า โทมัส และเอเลน ตอนนี้เหลือเพียงแค่อามินเพียงคนเดียว โดยที่ยังไม่รู้ชะตากรรมของคนที่เหลือ แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ก็ติดตามดูได้ใน Moose Thailand ผู้ถือครองลิขสิทธิ์แท้ไททันในประเทศไทย เขาไม่ได้สปอนเซอร์
กวนตีน
นี่ถ้ามีน่ากับโทมัสตายแล้วจริงๆนะคุณผู้ชม part นี้ผมมีเป้าหมายแล้ว ผมจะไปตามหาไททันตัวที่มันกินมีน่าแล้วก็โทมัส จะบูลลี่มัน
お前ら休んでる暇はねえぞ。
ไม่มีเวลาให้โอเอแล้วนะพวกนาย
巨人どもにだいぶ押されちまってる。
พวกไททันมันคืบคลานเข้ามาแล้ว
市民の避難はまだ済んでねえ。
ประชาชนกำลังตกอยู่ในอันตราย
今後衛に抜けられたら大変なことになるぞ。
ถ้าพวกไททันมันผ่านหน่วยหลังไปได้ พวกเราซวยแน่นอน
でも
ฉันรู้แต่ว่า
気になることでもあるのかい？
มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ ไม่มีวี่แววของเอเลนและคนอื่นๆเลย
いや、私たちも
พวกฉันก็ไม่เห็นเขาเหมือนกันก่อนหน้านี้
見てない。
とにかく
ดูรอบๆบ้าง
今は時間がねえ。生き残りの兵をかき集めて
ตอนนี้ไม่มีเวลาจะมาโอ้เอแล้ว
少しでも巨人を食い止めるぞ。
รวมกลุ่มคนที่ยังเหลือรอด และทำในสิ่งที่ทำได้ก่อน โอ้โห ความคิดนักรบกับความคิดทหารมันต่างกันจริงๆ เพราะว่าในสงครามจริงไม่มีเวลาให้มาเสียใจ
あなたは先に行ってて。
นายล่วงหน้าไปก่อนเลยก็ได้นะ
私たちも後で合流するから。
เดี๋ยวฉันตามไปทีหลัง เมียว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 กราบแนบแทบลงที่บนตักคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะ NTZ Gamer ตอนนี้ก็อยู่กับ Attack on Titan ใน part ที่สามนะคุณผู้ชมครับเฮ้ยต่อจากตอนที่สองกันนะคุณผู้ชมครับ บรรยากาศครึ้มๆมีผมชอบจังเลย
前衛は壊滅状態だってのに、
คิดว่ากองหน้าถูกทำลายสิ้นไปแล้วซะอีก
後方にいる住民の避難はまだ終わらねえのか。
แต่ว่าพวกเขาอยู่ทางด้านหลัง หรือว่ากำลังอพยพพลเรือนอยู่นะ
そうみたいだね。
เออ ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ
俺たちも中衛を援護して
ไอ้ไททันโล้นมึงอย่าอยู่เลยดีกว่า
巨人を食い止めるしかねえだろ。
เฮ้ยเอาเรื่อง โอ้โห คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในทีมหน่วยมาเลยทั้งนั้นเลยว่ะ มีแอนนี่เบอร์โทแล้วก็
あっちにいる中衛の班に巨人が近づいてる。
ไลเนอร์ พวกไททันมันปรากฏตัวขึ้นมาในโอ้โหเลือดพุ่งกระฉูด
助けなきゃいけない状況みたいね。
เราต้องไปหยุดมัน จริงๆแล้วตัวละครสมมุติผมก็สร้างให้เป็นคนมาเลยนะคุณผู้ชม มันถึงได้นามสกุลไทเบอร์นะ <laughs> มาจากนอกกำแพงเหมือนกันเนี่ยคุยกันรู้เรื่องนะเนี่ยสามสี่คนเนี่ยเอาเฮ้ยเกี่ยวดิสลิง แม่งกูตกน้ำคุณผู้ชม โอ้ มึงเป็นอะไรวะ ถ้าเป็น tribute game ที่ผมไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยเอาไปข้ามสะพานก็ได้ อยากให้ข้ามสะพานมากไหมขอขึ้นเรือหน่อย แม่งเรือก็ไม่ให้กูขึ้นอะไรวะเนี่ย
ここはもう大丈夫。
ทุกอย่างที่นี่เคลียร์แล้วไปช่วยคนอื่นเถอะ
他の仲間の援護をお願い。
ช่วยคนอื่นอะไร กูช่วยกูก่อนเนี่ย <laughs> ตกน้ำ <laughs> อืม เหมือนว่าตอนนี้เราอยู่ในตลาดในเขตทอสนะคุณผู้ชมครับ ทางด้านหน้าของประตู ไหนมีใครอยากจะฝากผมซื้ออะไรไหมจากการเดินตลาดครั้งนี้ ไหนดูดิพวกผลมงผลไม้ <laughs> โอ้โหผลมงผลไม้กระจงกระจายไปหมดเลยคุณผู้ชม พวกไททันบุกมากินผลไม้เรา ใช่ตัวนี้หรือเปล่า ดูทรงไม่น่าใช่ตัวนี้มันปีนตึกทรงนี้เล่นแน่นอน มึง
援護に来ました。
ฉันพร้อมจะสนับสนุนทุกเมื่อนะ ขอบคุณมากแอนนี่ เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูจะปีนเสาไฟ <laughs> กูจะปีนเสาไฟอย่าเข้ามาปัด มึงตายซะเถอะไอ้ไททันขี้ยา ผมต้องไปช่วยมาโคแล้วคุณผู้ชมปล่อยมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยมาโคจะเหลือครึ่งตัวแล้วไททันยืนบนหลังคาบ้านเลยเหรอ <laughs> มึงจะเกินไปแล้วนะไหนขาข้างไหนมึงกินบนเรือนขี้บนหลังคาเหรอกูจะตัดขามึง ขาข้างไหนมึง ตัดคอมได้เลยแอนนี่
兄、任せた。
อืมเก่งมาก เรามาเติมแก๊สเจ้าปัญหาก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมันหมดอีก
恩に着るよ。
ขอบคุณนะฉันติดหนี้นายอยู่
よかったら
ใช้นี้ได้นะถ้านายต้องการอะไรอะหอกสายฟ้า อ๋อไอเทมธรรมดา ไม่เป็นไรถือว่าเป็นแก๊สในอนาคตของเราคุณผู้ชมครับเพราะฉันมีปัญหาเกี่ยวกับแก๊สพอดีเพราะว่าการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวนั้นใช้แก๊สปริมาณมหาศาล แล้วกูก็ขยันติดซอกตึกจังเหมือนกับผักชีที่มันชอบติดซอกฟันน่ะ
援護に来ました。
พวกเราพร้อมสำหรับการช่วยเหลือเสมอนะ ขอบคุณมากเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอซ้ายทหารรักษาการบอกขอบคุณนะใครอ่ะไปช่วยตอนไหนวะอ้าวกูติดอีกแล้วโอ้ยผมเป็นอะไรวะวันนี้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเสียปะเนี่ย อืมไอ ช่วยได้มากเลยนะแอนนี่จัดการมัน
頼む。
แม่พอใช้เป็นแล้วใช้ใหญ่เลย buddy action เนี่ยคุณผู้ชมหยุดใช้ไม่ได้เลย
住民の避難はどうなった？
การอพยพประชาชนเป็นยังไงบ้างนะ
後衛の様子を見てきてくれないか。
นายช่วยไปเช็คให้หน่อยได้ไหมว่าแนวหลังเป็นยังไงบ้าง
この辺りは俺たちで何とかする。
ฉันจะจัดการทุกอย่างที่นี่เอง รวมถึงจัดการในคนรู้มากที่มันได้ยินแผนเราด้วยใช่ไหมไรเนอร์ <laughs> โน้อย่าอย่าฆ่ามาโคนะเว้ยชั่ว ไปกันหมดแล้วเหรอ แอนนี่แล้วใครจะช่วยกูฟันวะเนี่ยทีเนี้ยอื้อเอาเรื่องแก๊สกูยิงหมดอยู่ โอ้โหเหงาเลยคุณผู้ชม เราต้องไปดูแนวหลังว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อีกแล้วเหรอแล้วมันต้องทำยังไงเนี่ยคุณผู้ชมต้องทำยังไงทำยังไงอะไร ทำยังไงทำอย่างนี้เหรอเอา เอามึงโดดไปอีกทางคืออะไรอ่ะคือมันเห็นผมเหวอมันก็เลยโดดไปอีกทางเพื่อจะแบบคือตระกูลไทเบอร์ยังพอมียังเกรงใจตระกูลไทเบอร์อยู่บ้างเหรอ <laughs> โหนไปตามหมู่บ้าน โหนไปตามอาคารบ้านเรือนผมอยากรู้ว่าเออเป็นเรื่องที่ผมอยากรู้มานานแล้วคุณผู้ชมครับว่าแบบเวลาเรายิงสลิงใส่บ้านคนใส่หน้าต่างอะไรพวกเนี้ยมันแบบ มันมันเป็นรอยไหมแบบสลิงมันเกี่ยวเข้าไปแรงนะเพื่อจะรับน้ำหนักเราได้อะ
見事だ、アッカーマン。
ผมว่าแล้วที่การอพยพล่าช้ามันเป็นเพราะการค้าลีฟมันขนมาเยอะขนของเยอะไม่ยอมโกน
住民の避難がまだ済んでいない。あの
ขนเยอะ
住民を守れ。
ปกป้องประชาชนจากไททันวิปริตซะ โอ้โหประชาชนเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมบ้าเอ้ยเขาทำประชาชนสวยดีว่ะ
お前は中衛部隊の新兵か。
นายมาจากหน่วยตรงกลางสินะ
住民の防衛を手伝ってくれ。
มาช่วยพวกฉันปกป้องประชาชนหน่อย ใครเนาะคุ้นๆพวกไททันวิปริตอันนี้คือวิปริตจริงๆนะไม่ได้วิปริตแบบที่ผมไปบูลลี่มันนะฮะ ไหนตัวนี้มึงเดินใจลอยอยู่คนเดียวอ่ะมึงไปผุดไปเกิดซะนะ ตอนนี้เราก็มาสนับสนุนแนวหลังกับทหารรักษาการหัวกะทินะคุณผู้ชมครับที่ชื่อเอียนอยู่ในหน่วยเดียวกันผมคุ้นหน้าอยู่แต่ไม่จำไม่ได้ทรงผมอย่างนี้มันมีใน Attack on Titan tribute game นะคุณผู้ชมใครที่คิดถึงเกม Titan จิ๋วนี่รอได้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันอัปเดตผมไปถ่ายให้เล่นนะฮะเฮ้ยถ่ายให้ดูดิ ระหว่างที่รอการค้าลีฟเขาดันรถขนเสบียงเข้าไปได้นะคุณผู้ชมผมชอบการค้าลีฟมากเลยนะ ในเนื้อเรื่องตอนช่วงที่แบบที่ต้องสืบหาว่าใครฆ่าประธานการค้าลีฟแล้วลูกชายเขามาช่วยตามหาคือผมชอบสืบสวนสอบสวนไงชอบตอนพิเศษของแอนนี่อ่ะ The Lost Girl อ่ะความรู้สึกเหมือนดูโคนันเวอร์ชันในกำแพงคุณผู้ชมผมเลยอยากเข้าสารวัตรทหารมาก เอียนไปจัดการมันสักทีที่กูฟันไม่เข้าเนี่ย เฮ้ยปล่อยเอียนนะเว้ยไอ้ชั่วประชาชนโวยวายแล้ว ขอเวลาอีกนิดเดียวเท่านั้นอย่าเพิ่งโวยวายกันไปใจเย็นก่อนเอาแป๊บเดียวจริงด้วย นี่ที่ประชาชนอพยพเข้าไปแล้วยังมีชีวิตรอดอยู่ได้นี่เพราะการค้าลีฟนะตระกูลลีฟนี่จัดหาอาหารและเสบียงมาให้คนในกำแพงรุ่นสู่รุ่นแล้วเขาอาจจะดูเหมือนคนเห็นแก่ตัวนะแต่ว่าเขามีเหตุผลของเขาเดี๋ยวแล้วใครมันเกาะกำแพงอยู่นั่นวะนะคุณผู้ชมครับเฮ้ยผมอยากไปเกาะด้วยว่ามันเท่ดีอะความฝันวัยเด็กผมอยากเป็นสไปเดอร์แมนแต่ผมเป็นได้แค่หน่วยสำรวจ ภารกิจอพยพประชาชนสำเร็จแล้ว ปีนกำแพงเข้าไปเฮ้ยปีนกำแพงเหรอคุณผู้ชมนี่ผมอยากรู้มานานแล้วเรื่องพวกน่ะมิคาสะบอกว่าจะไปช่วยแนวหน้าออกมา ผมชอบพวกวิธีในการอพยพข้ามกำแพงมากพวกอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติพวกทหารก็ปีนข้ามไปได้คุณผู้ชมส่วนแบบ นี่อาคแมนตามเธอไปเดี๋ยวนี้ ให้ผมตามมิคาสะอีก พวกรถม้าพวกอะไรพวกนี้เขาจะใช้ลิฟต์กันนะเท่มากเลยนะเก็บรายละเอียดมากอนิเมะเรื่องนี้ ฉันยังมีสถานที่ในโลกนี้ที่ฉันเรียกว่าบ้านได้อยู่เอเลน ฉันจะทำอะไรก็ได้ ตราบใดที่นายยังคงอยู่กับฉันเอเลนชิยูนันเทคาลา โตริโนเติมแก๊สก่อนนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าแก๊สนั้นสำคัญต่อชีวิตผมมากฉันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่มีเธอนะแก๊สจัง
กวนตีนขมับแม่
คือนั่นหออะไรวะนั่นมาตั้งอยู่กลางเมืองหออันบักเอฟหนึ่ง ตั้งกลางสี่แยกเลยคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่าเป็น อภิมหาโคตรแก๊สโอ้โหผมสามารถเติมได้ เติมได้ยันภาคสี่เลยซีซั่นสี่เลยเอาแก๊สกูเต็มแล้วนี่หว่าเติมอะไรอีกวะ <laughs> คุณผู้ชมดูดิพอผมมีเต็มแล้วมันเพิ่งมาแจกตอนผมต้องการนี่หูหากันให้ควับปังโอ้ยแก๊สมึงหมดง่ายจังวะโอ้แก๊สหมด <laughs> อีกแล้วโอ้โหแก๊สหมดอีกแล้ว ก่อนจะไปห่วงคนอื่นแล้วห่วงแก๊สเราก่อนไหม แก๊สเราหมดรัวๆแบบ หมดเอาหมดเอาตั้งแต่เริ่มภารกิจแล้วเนี่ยใครคอร์รัปชันฆ่าแก๊สเราวะคุณผู้ชมโอ้โหไอ้แก๊สตัวปัญหามันก็ดันมาหมดอีกคุณผู้ชมแล้วเอามากองอยู่ที่เดียวกลัวกูใช้หรือยังไง
ก็มึงใช้เปลืองเขาเลยเอามาซ่อน
โอ้โหแล้วไททันมาจากไหนเยอะแยะวะเหมือนภารกิจนี้แจงไม่จบง่ายๆเราต้องรีบไปที่นั่นก่อนที่ฐานที่มั่นของเราจะถูกทำลาย อ๋อนี่เป็นช่วงปกป้องฐานที่มั่นในตอนแรกใช่ไหม เอ้าแจนหายไปไหนวะนายคิดว่าเราต้องตายกันที่นี่หรือเปล่า Defending a base ใช่ตัวประกอบอย่างนายถ้าไม่มีความมุ่งมั่นแล้วเราก็ตายข้างถนนตรงนี้แหละแบบไร้ค่าด้วย เราควรรวมกลุ่มกันนะแล้วก็จัดการไททันในละแวกนี้ก่อน เอ้าทำไมแจนใช้ระเบิดแสงวะไม่ฟันวะ Smoke Signal มาอีกแล้ว ซาชาซาชาต้องการความช่วยเหลือไม่ได้ตัวละครหลัก เราต้องจัดการพวกไททันรอบๆฐานที่มั่นนี่แล้วเออคอนนี่ไททัน เฮ้ยมีเรื่องสองคนเหรอคุณผู้ชมคอนนี่กับซาชาเอากูแคสหมดกูปล่อยตายคู่เลยดีไหมเนี่ย คือผมไม่เข้าใจว่าจะให้เอาตัวละครหลักไม่ช่วยทำไมสองตัวคือถ้าผมไปช่วยอีกคนนึงไม่ทันอีกคนนึงตายเลยปะงงเกม เอาตัวละครประกอบมาดีกว่าจะได้ตื่นเต้นหน่อย แจน นี่แกมีความกล้าที่อยากจะสู้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เงียบไปเลยเว้ยฉันจะต้องเข้าไปในฐานที่มั่นถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันทำ เอาเนี่ยไลเนอร์ก็อยู่คุณผู้ชมคนก็อยู่กันเยอะแยะแล้วจะยิงสัญญาณควันขอความช่วยเหลือทำไมวะ ยังไงตัวละครหลักมันก็ไม่ตายอยู่แล้วมันก็ต้องอยู่ไปถึงซีซั่นสี่อะไรวะเนี่ยเกมไม่เข้าใจจริงๆเลยพวกท่านนี่ทำอะไรกันกลัวกูไม่มีอะไรเล่นเหรอนี่คุณผู้ชมไททันพิเต้ไททันพิเต้เซนไฟเยอร์ ไม่ได้นะไม่มีเวลาแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้ไททันพิเต้นะถ้าผมได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการนะผมจะสั่งทำโทษในพวกที่ยิง flare เล่น เดี๋ยวมิคาสะก็อีกคนนึงเหรอยิงควันของความช่วยเหลือทำไมวะคนเก่งอย่างมิคาสะนะต้องการความช่วยเหลือคุณผู้ชมมันมันบ้าแล้วมันเสียเวลากูเนี่ยรู้ไหมเนี่ยกูพูดกูเหนื่อยกูเจ็บคอนะเว้ยไม่ใช่กูเล่นไปถึงไหนวะแม่เอ้ย มาถึงแล้วมิคาสะเป็นไงล่ะเอเลนไม่อยู่เสียสมาธิในการต่อสู้เลยนะสิ ไม่มีแรงจะสู้แม้กระทั่งไททันมึนๆตัวหนึ่งเลยใช่ไหมล่ะ นี่ดูนะคอนนี่ก็จัดการได้นะ แค่ไททันแค่นี้ เนี่ยซาชาก็จัดการได้เห็นไหมมิคาสะ เธอน่ะมัวแต่หมกมุ่นกับเอเลนจนทำให้เสียสมาธิในการต่อสู้
กวนตีนขมับแม่
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ไททันตัวนั้นมันตั้งใจตรงมาหาเราเราต้องรีบไปฆ่ามันอย่างเร็วที่สุด ใช่เหรอไททันมีสติเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอไม่มีได้เลยเดี๋ยวผมจะฆ่ามันอย่างรวดเร็วที่สุดเลยไอ้ไททันทึ่มเนี่ย เงยติดคือ อย่างแรกนะคุณผู้ชมครับเราต้องทำลายจุดอ่อนมันก่อน ตรงจุดหยินตกมันแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมที่เราตัดปุ๊บมันตายเลยนั่นก็คือตัดคลิปไปตอนที่มันตายแล้ว ขอของที่ขาหน่อยขอของนะครับพี่ ผมก็ไม่รู้ของเอาไปค้าอะไรได้ <laughs> มันล้มทับหมู่บ้านเอาดาบหมดดาบหมดเปลี่ยนดาบก่อนถ้าเกมแม่งสองร้อยห้าสิบนะกูมีเพื่อนทั้งหน่วยมาช่วยกันแล้ว แต่เกมมันดันโคตรแพง โหเปลี่ยนแก๊สมุมสวยด้วยคุณผู้ชม <laughs> ผมเปลี่ยนแก๊สมุมสวยเฮ้ยเอาอีกเหรอ เฮ้ย โอ้ my god หลบได้พอดีหลบได้เคาน์เตอร์สวยฟันเข้าไปอือหือไอ้โลนตรงโมงเอ้ยมึงกลับไปคุยกับบรรพบุรุษยูมิวมึงซะ เฮ้ยแม่งก้มมาน่ากลัวชิบหายเอามึนเอางงเอา อย่าให้ความประมาทมาเป็นหนทางสู่ความโง่ บ้าเฮ้ยโดนจับจนได้อีกแล้ว ปอย ไหนซาชา ซาชาแจน จัดการมัน มีคาสาด้วย <laughs> กูยืนสั่งอยู่เฉยๆกูก็ไม่รอดหรอเนี่ย ขามึงอะ ทำดีมาก ทุกคน แต่เวลาตายแล้วนะหมดเวลาเล่นกับมึงแล้วชักจะเสียเวลามามากพอแล้ว คนดูเขาไม่ คนดูเขา เสียเวลามึงเข้าใจไหม มึงรีเกาะเหรอมึงเป็นไททันเกาะเหรอมึงมโนแล้วจัดการที่หัวโล้นตรงมง อืมหัวโล้นตรงมงก็ไม่รอดหรอกนะ ดาบสุดท้ายเนี่ยปักคาเข้าไปเลย เอากดผิดต้องเปลี่ยนแก๊สเลขสามเปลี่ยนดาบเลขหนึ่งผมไปกดระหว่างกลางเลขสองกินเติมเลือดเลยเป็นไงล่ะอันนี้คิดไวคุณผู้ชม เกาะมึงมาไวมากแจนแก๊สมิคสะ ลุย ลุยได้เวลาตายแล้วนะไอ้ ไอ้ชั่วเอ้ย มึงมันทุลักทุเลอุ้ยผมผมแดงเหมือนฟอปเลยว่ะ ตอนนี้แหละรีบเข้าไปในฐานก่อน พวกเขากำลังต้องการความช่วยเหลือไม่มีเวลาจะมาโอเอแล้ว โลกที่เด็กผู้หญิงคนนั้นเห็นใครอะยูมิวหรือมิคาสะหรือคริสตาหรือใครหรือแจน เอ๊ะทำไมในสมุดค่าความสัมพันธ์มันน้อยลงเรื่อยๆวะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์น้อยลงนะแต่เพื่อนกูน้อยลง เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวยังวะเฮ้ยมันเขาทำน่ากลัวจังคุณผู้ชมดูดิมันมามองตรงหน้าต่างผมผมเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวไม่มีเวลาให้เสียแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมึงมายืนทำอะไรกันนั่งทำอะไรกันตัวละครหลัก คุยกับแอนนี่ก่อน
やばそうだね。
ต่อให้ถ้าพวกเราขึ้นไปหลบบนกำแพงได้พวกไททันมันก็เต็มไปหมดอยู่ดีหมดทางเลือกแล้วแล้วทำไมเสียงข้างนอกมันชุลมุนวุ่นวายหมดเลยวะคุณผู้ชมครับนี่โลกจะล่มสลายแล้วเหรอ พวกไททันมันอยู่ทุกที่เลยนะเอายังไงกันดีนะนั่นสินะเอายังไงกันดีเอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าดีกว่าคุณผู้ชมครับสำหรับ Attack on Titan ใน part ที่สี่นะตอนนี้ก็อยู่กับ Attack on Titan ใน part ที่สามนะคุณผู้ชมครับเฮ้ย part ที่สี่นะ part ที่สามนะคุณผู้ชมครับสี่นะสามนะสี่สามสี่ ตัวอย่างตอนต่อไปของผ่าพิภพไทเบอร์ ไททันปริศนาได้ปรากฏตัวขึ้นมาท่ามกลางเขตทอส และได้จู่โจมไททันที่มันไม่รู้เรื่องอะไร โดยระหว่างที่ไททันปริศนาอาละวาดจนหนำใจอยู่นั้น พวกเราที่หลบซ่อนอยู่ในฐานที่มั่นก็สามารถออกมาได้แล้ว ระหว่างเงิน หนึ่งพัน บาทหรือไททันปริศนาคุณจะเลือกอะไร เลือกไททันปริศนาค่ะโอ้โหไททันปริศนาเอามาเลยไททันปริศนา เอา What the hell กูเอา หนึ่งพัน บาทก็ได้ไททันปริศนาไปไกล <laughs> ไปไหนแล้ววะ โอ้โหตลาด เดี๋ยวไททันปริศนาเอเลนมึงเหยียบตลาดใช้ค่าเสียหายนะเว้ย